สวัสดีครับอยู่กับแม็ค คันเร่งจมครับผม ไปซื้อเร็ว กินอะไร กินอีหยัง ฮะ
มองหา
มองหาอยู่ ว้าว เป็นไง อะไรอยากกินอะไร
กินกับกูไหม
อยากกินอะไร
เนี่ยกินไหม
โอ้
ทำไม
ขนมอีกแล้ว ครับท่าน ขนมอีกแล้ว ทำไม
อันนี้
หิวนี่
เอาสองอันเนาะ
เอาสองอัน จัดไปวัยรุ่น หาแต่แนวกิน
รหัสอะไร
คนเยอะครับผม วันนี้คนเยอะเยอะมากครับ
ใส่รหัสดู
นี่เอาอีกแล้วครับของกินอีกแล้วครับผม กินอะไรบ่อยเถอะวะ
ทำไมก็มันหิว
เลี้ยงไม่ไหวหรอกเด้อ
หาคนอื่นเลี้ยงก็ได้หรอก
ฮะ
หาคนอื่นเลี้ยง
หาคนอื่นเลี้ยง ไม่มีทางเลี้ยงหรอกเด้อ
เลี้ยงได้ไหมบอก มีไหม
นี่คือของกิน ที่ แนนชอบนะครับผมนะครับ
เห็นไหมดูกูถีบ
<laughs> อะไรวะ หมดอารมณ์เลย น่ากินมากครับ
อะไรน่ากินโคนี่ คนนี่น่ากิน
คนน่ากินหมดอารมณ์ คนเยอะ โอ้ ของกินเยอะมากเลยเนี่ย สัมพอแต่จีเนี่ยมักมานี่เลยไหมมักมายางอยู่นี่เลยไหม มาเดินหาของกินนี่เองครับ
ไม่ได้เดินหาของกิน มาเดินดูผู้ชาย
แต่ฮัลโหล
สแกนนะได้ลูก
น่ากินมากครับผม ครับ เอาแบบไหน เอาอีกแล้วครับผม เราจะอ้วนไปด้วยกันนี่เป็นยังไง
เราจะกินอะไร
อันนี้แหละ
เอาอะไรอีก เดี๋ยวไปซื้ออีกเอาเต้าสองไม้พอ
เอาตับ แล้ว ข้าวเหนียวสองแค่นั้นแหละ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวสองห่อครับ ข้าวเหนียวสองห่อครับสแกน
40 บาทค่ะสแกน
ถ้าไม่มีสแกนนี่เรียบร้อยครับผม ช่วยชีวิตเราได้อีกยาวไกล ของกินหลายเลย ของกินเยอะนะครับผมเยอะ
อะไรนะ09
1661
คุณค่ะ
เอาข้าวกีป่ะ มากินข้าวกีป่ะข้าวกล่องก็มีแล้วเนาะ เยอะมากเลย เยอะมากเยอะมาก ไปดูโตเกียวดีกว่าโอ้โหแต่งตัวมา <laughs> เงือดไหล ใส่ไปโอ้เอาโตเกียวดีกว่า
เอาไส้อะไรหวานหรือเค็มไส้หวานหรือไส้เค็ม
ฮะ ไส้เค็ม
เอาหวานหนึ่งเค็มหนึ่ง ค่ะสแกน
สแกนนะครับผม แต่ไม่มีสแกนก็อดนะครับ ตลาดแถวนี้ก็ ส่วนมาก จะเป็นของคนละครึ่งเนาะโครงการ อะไร โอเคครับผมนี่ได้กินแล้วโตเกียว ของเรานะครับ สมัยแต่ก่อนที่เขาขายหน้าโรงเรียนอะ อันละ5 บาท หน้าโรงเรียนเรานะ ครับผมทานนี้ครับผม เอาอีกแล้วครับตำส้มครับผม
ส้มอะไรส้มตำ
ตำบักฮุง ตำบักฮุงนี่แหละ ว่าอะไร นี่เป็นยังไงล่ะ ฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างเจ็บแขน
เจ็บขา
อ่ะ หมอฉีดตูดนี่ อ๋อพอดีก็ หมอที่ไหนวะก็ฉีดตูด
ฮะ หมอเจ็บ หมอเจ็บ
หมอแจมฉีดตูดให้ หมดอารมณ์ เป็นตาแสบ หอมมากหอมหอมบักตำบักฮุง ผู้สาวนะครับผม ผู้สาวตำให้นะครับ สวยสวย อนาคตขายตำบักฮุงบ่ ไม่ขายไม่ขายไม่ชอบ หรือทำไม่ได้ไม่เป็นไม่อร่อยเลยนี่ ไม่กินดีกว่า
ปิดยัง
ยัง
จะบอก น่ากินนี่
จะปิดทำไม
ไม่บอกว่า อนาคตไทย
จะบอกว่า อ๋ออะไรขายอะไรอ๋อรู้ละ ขายหอย อ๋อ หอยแครง หอยแครงนะครับ อนาคตขายหอยแครงนะครับอย่าคิดอะไรมาก เหนื่อยอู้คุณ อ่ะ ตำบักหุ่งไก่เสร็จยังเนาะบัดนี้เนาะ จัดไปวัยรุ่นเดี๋ยวไปดูตำ ว่าตำเอียง ตำหมูยออร่อยมากเลยเนี่ยดูไปแล้วน่าจะอร่อยครับผม นี่ครับผม
อืม
ตกใจหมดเลย
อืม อืม
นี่ อู้ตำบักหุ่งมา เป็นจะแซ่บวะ
เอา เอาแมส
น่าจะอร่อยมากครับผม
ไว้ในกระเป๋าค่ะ เอาแมสไว้ในกระเป๋าค่ะ
อันนี้ก็คือ ตรงที่เขา ไว้ให้กินข้าวเนาะ ไว้กิน
ไปทานอาหารเถอะ
โอ้ยจะพูดอะไรพูดดีแท้
พูดดีๆไง
พูดก็มึงไม่คมสมควรพูดดีน่ะ ไม่ใช่พอ
เออมันมากับมือเลยเหมือนแบบ เหมือนมากับเด็กเด็กกระปุกอะ
เด็กกระโปง กว้างครับกว้าง
นี่ทำไมมีอยู่วะ
เลย กินดิกินโชว์สักคำหนึ่ง
อย่ามาถ่ายดิ
เดี๋ยวมาท่าดิกินหมับหมับหมับ
ไม่ใช่อย่ามาถ่ายอย่ามาถ่ายตอนกิน เดี๋ยวเขาจะรู้เบิร์ดว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อเดี๋ยวเขาดูเบิร์ดว่าเป็นไง
เออ
ว่าทมบขนาดไหน
โอเค
ทมบก็คือแบบว่าบ้านผมก็เรียกแบบ ตะกะนะครับกินตะกะมากเลยครับ เมื่อก่อนแนนนี่คือเป็นคนกินครับ
อืมของมึงนั่นแหละ
อัปรีมาก
เดี๋ยวกูถีบขนาดมึงกินเนื้อหมากูยังไม่พูดเลย
กินเนื้อหมานะครับอันนั้นคือเป็นสมัยแต่ก่อนนะครับกินเนื้อหมานะครับ
ไม่สมัยแต่ก่อนหรอก เขาบอกว่าอะไรว่าไอพีทอะไรนะ
คนเฒ่าหลอกกูกิน
เมื่อว่าอะไรนะไอพีทอะไรนะ
คนเฒ่าหลอกกินดิ เบิ่ง เจเน่นะครับอ่ะเดี๋ยว ขอกินข้าวกันครับผมหิวข้าวแห้งนะครับมาฮอดเซเว่นแล้วเราต้องกินข้าวกัน มันแซ่บ กินตำบักหุ่งอยู่นี่มันแซ่บเด้โอ้ผู้สาวยังงามเลย ร้านตำบักหุ่งนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวก่อนซะนะ อันนี้นะ อันนี้มันคือ
ดาบดาบดาบ ดาบ
อะไรวะ
ดาบ
ดาบสตาร์วอร์สมัยแต่ก่อนอ่ะ โอ้กูหมดอารมณ์เลย โอ้โอ้นุโอ้นุโอ้นุพังของเขานุ
ไม่ใช่ ถามเขามันจะรู้ เดี๋ยวเป็นยาคนนี้ ซื้อไปฝาก
ดูครับ พามานะครับอาการหนักครับผมเนี่ย ในสื่อเลย เสียแจมครับผมนะครับ อะไร อันนี้นะ เดี๋ยวว่าจะซื้ออันนี้ <laughs> ให้เสียแจมครับผม จัดไปวัยรุ่น ฮะอุ้ยเครื่องบินเอาไปทำไม เยอะแยะ ของเยอะจริงครับผมร้านนี้ เอาแบบไหน
เร็ว เอา
ฮะ
ก็ให้ถ่ายรูป
สวยเยอะตัวนี้
เอาทำอะไร โอ้ยถ่ายรูป
ดื้อครับผม ความดื้อนะครับผมความดื้อเป็นอันดับหนึ่ง
กู ด้วย
สุดยอดว่ะ เดี๋ยวก็มาถ่ายอุ้ยสกอ
อันนี้
ซื้อไปให้แจม ให้แจมอันนี้ก็ได้แจม ชอบเลยไอ้แจมตัวนี้นะ สมัยก่อนกูเห็นไปฟันต้นกล้วย หลั <laughs> งบ้าน
ชักไม่ออก
ชักไม่ออกเดี๋ยวให้เสียแจมชัก โอ้มีทุกอย่างนะ
สุดเพราะ
โลดิ ใส่ดิเนี่ย เนี่ย
อะไร
เอา โอ้หมวกกันน็อกหรือเปล่า ตลกตลก
มึงอะโต
อะไรใส่สกอ
เดี๋ยว ตรงนี้หาที่ไหนบอกให้ใคร
โอ้นะครับโอ้ของเยอะอีหลีวะ ของเยอะครับผมด้านนี้
ที่หมดก็หาย
อุ้ยอู้กระเป๋าสวย ใช่ไหม
ไอ้ปะ
ลองใส่ดิลองใส่ดิ
มันก็หาย
ครับผมอู้ หนักอยู่ หนักอยู่ครับคนนี้ครับหนักอยู่ เริ่มจะบำบัดแล้วแหละช่วงนี้ ดูดิ จัดไปวัยรุ่นครับผม
นี่เอาไปหาตัง น้องหาเราสิฟัง
ฮะให้ใคร
อืม
หลานอ่ะ เดี๋ยวเราออกไป
ฟัง
ดูของข้างนอกดีกว่าครับผม
เราจะอยู่ตรงนี้ไง
ครับนี่
โอ้โห
แมว อยากได้แมวนี่
นี่แมวจริง
โอ้กระต่ายสวยมากเลย อู้เต่า อยากได้อะไรไปเลี้ยง นี่ไงแมว พันธุ์อะไรนี่
2,000แล้ว
อ๋อ 2,100
อืม
อ๋อครับผม
เขาเก็บไปแล้วมั้ง
ฮะ
คุยตอนนั้นนะที่น้องหา
ตรงไหน
เขาเก็บแล้วมั้งเขาปิดแล้วมั้ง
เหรอ
เออ น่ารักเลี้ยงง่าย
น่ารักมากเลย
เลี้ยงง่าย อยากเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงยัง
เคยเอาไปเลี้ยง
อย่าบอกนะ
ซื้อไปตั้งหลายตัว นะคะ
ไปย่างกินแล้ว ใช่ไหม
โอ้
ดูหลับเลย
หน้าตามัน
เนาะ
หน้าตามันไอเจม
โอ้
เฮ้ยดูมัน
น่ารักมากครับผม สุดยอด
อะไรของมึง
ดู ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย สวยมากครับผม โอ้มีปลาด้วย โอ้นี่ครับแนนอยากได้แมว
ถ้าตัวเท่านี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่5,500
สวยมากครับสวยมาก เฮ้ยน่ารักมากตัวนี้
ตัวนี้กี่เดือนแล้วคะ
ก็ ผมก็ชอบแมวเหมือนกันนะครับ อืม น่ารัก ดี
5,500
เงินเดือนอะไรนั่นน่ะ
เดือน น่ารักดี
น่ารักมาก อะไรยังไง แบบไหน พอได้ไหมวันนี้
ถ้าเสือใครเอาเสือตรงแรก
เงียบมากเลย
ตัวขาวอยู่
เฮ้ยใครวะ เด็กน้อยบ้านไหนมายืนหัวโดดอยู่ตรงนี้ ก็ เริ่มเก็บของกันแล้วนะครับผม เพราะว่า ในเห็นมาเดินนะครับเขาเริ่มเก็บแล้ว เป็นเท้าอีกมั้ยเนอะ สีฟ้าสวย
อ๋อ เขาใช่ไหม
เอาอีกแล้วครับผมแวะทุกร้านครับผมนะครับ อย่างชิว โอ้ หมดอารมณ์
ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลด้วย ไปกับใครไปเที่ยวทะเล
เอาดูนี้ ไป
ไปเที่ยวกับผู้บ่าวได้เนาะไปเนาะ
ไม่
บ่ไหวเลยนี่
เนาะ
สวยอยู่ เขาทักเอาบ่วะ นายัง สุดยอดครับผม
แค่นี้เลยร้อยเดียวจ้ะ จ้าเดี๋ยว
จะพอเลือกได้ไหม
อืมดูสิ
อันนี้ที่พามาเลือกซื้อไม่ใช่อะไรนะครับ ต้อง จะพาไปขับรถพ่วงนะครับผมนะครับ ต้อง เอาใจหน่อยนะครับผม
เราคือใส่อันนี้
นี่ ใส่ตัวไหนขับรถพ่วง
ใส่อันนี้ด้วย
หมดอารมณ์เลย
ดูไหม
กลัวควายชนอ่ะ เดินเดินผ่านคอควายควายชนเลยดิ
ทำไมอ่ะเราก็อยากได้
ครับ เราก็จะกลับบ้านนะครับผม คือ <laughs> ปวดขี้ครับผม เนียนปวดขี้แล้วนะครับผม หมดอารมณ์ แค่นี้โมโหนี่แหละปวดขี้แหละ หมดอารมณ์เลย
น่าเกลียด
ไงฝาก ติดตามแม็ค คันเร่งจมเลยนะครับผม
ติดตาม โอ้ยไปติดตามไปติดตามไปติดตามช่องไอเจม
วะ จัดไปครับผม